แน่คุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยคุณผู้ชมกด sub หรือยังครับถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยกดเลยนะครับผมดูเฉยๆไม่ได้เหรอพี่กด sub แล้วผมจะได้อะไรอะพี่ การกด sub เนี่ยจะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกด sub ผมด้วยนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปหาคุณผู้ชมถึงบ้าน
ทีนี้ในแชทโลกแชทเนี่ย ก็คือมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นว่าการออกรองเท้าลด cooldown เนี่ยมาทับซ้อนกันไหมออกสอง
ไม่ทับครับ มันก็สิบห้าบวกสิบห้าเป็นสามสิบไปเลย
อืม
นั่นแหละครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาทดลองดูนะครับว่า Murad รองเท้าลด cooldown สองชิ้นช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โห มามามาคุณผู้ชมกว่าจะได้เล่นโอ้โหยังนานคุณผู้ชมเซตของคือผมตามนี้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของชิ้นที่สองเนี่ยเป็นลด cooldown อีกข้างหนึ่งนะครับเห็นเขาบอกว่าที่ออกลด cooldown สองชิ้นเนี่ยเพราะว่ามันจะให้ Murad ต้นเกมเนี่ยมันลด cooldown ประมาณประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะได้เก็บ stack กับ skill หนึ่งได้นะครับผมและตานี้เจอริปโป้นั้นนั้นเอ้ยรอรอรอคุณผู้ชมรอมาใช้ skill หนึ่งเสร็จรอปึ๊บปึ๊บไปใช้ดิกูใส่ใส่เลยละกันใส่เลยละกันนี่เป็นการตอดคุณผู้ชมโคตรแรงรู้ดิมาดิมาดิก็มาดิแค่ก็มาดิแค่ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ step อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมตอนนี้ถ้าเราเจอริโป้เราก็น่าจะต้องออกตัดเลือดแบบชิ้นแรกๆเลยนะครับเดี๋ยวมันสู้ไม่ไหวอันนั้นเน่สวัสดีเจอตัวเองปึ๊บปึ๊บอู้ตุ๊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 อุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิอ้าวช่างวันนี้เมย์กลับมา คุณผู้ชมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ กูเอาหมดเลยละกันนะโอเคคุณผู้ชมมากูออกอีกข้างหนึ่งเลยตอนนี้เราได้มาละข้างหนึ่งคุณผู้ชมที่จริงเนี่ยปกติมันก็ต้องออกสองข้างใช่ไหมเพราะว่าเรามีขาสองคู่ทุยมันมีขาคู่เดียวใช่ไหมแล้วก็ต้องออกขาขอสองข้างอะไรกูเนี่ยอืมอืมอืมกดกดกูกด up ulti ไปโอ้โหโอ้โอ้โหแล้ว คุณผู้ชมกูกด up ulti ไม่ได้ฮะเป็นอะไรวะเกมเรื่องฉุนอะไรสักมาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าอันนั้นเน่เหมือนรู้เหมือนรู้อะฮะเหมือนรู้มันมันมันเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะเจอ step กูไปดิมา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 ดิปุ๊บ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 นี่ ไหวเปล่าน้องลิโป้ไหวเปล่าน้องไหวหรือเปล่าน้องไหวหรือเปล่าน้อง อย่างมันคุณผู้ชมเฮ้ยเขาเปิดติคุณผู้ชมเขาเปิดติว่ะแล้วมันทำไมวะเรียเรียคือที่ผมกลัวอะที่ผมกลัวพูดไปพูดไปตีวอ ตีนี่ตุ้มเออแค่นี้โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราได้รองเท้ามาสองข้างแล้วนะครับคุณผู้ชมมาเราไปดูว่ามันจะเก็บ stack กลางอากาศได้หรือเปล่านะครับมาคุณผู้ชมขออนุญาตเอาตัดเล่นนอนๆเดี๋ยวไม่ไหวนะเออนั่นแน่ตีตีตีกูจีเลยตีกูจีเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงรอก่อนเดี๋ยวเก็บ stack กลางอากาศโชว์มาดิมึงมามึงเอาตัว บนี่โอ้ อะไรของพี่อะไรของพี่อ่ะก็มาดิก็มาดิครับผมก็ไม่ได้กลัวอยู่ผมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วเฮ้ยกูกลับไม่ตายกูกลับไม่ติดเกือบเกือบแล้วกู รอคุณผู้ชมเก็บ stack โอ้โห แล้ว stack กูหายก่อนคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวนะตอนนี้คืออุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยคุณผู้ชมตอนนี้คือลด cooldown สามห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าแต่เริ่มมีลด cooldown ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ปั๊บปั๊บแล้วมึงมึงมึงทำไมมึงทำไมมึงทำไมอ๋อ กูแฟดกูแฟดทำไมกู flicker ทำไมวะ โคตรเปลืองคุณผู้ชม ปึ๊บโอเค เรามาทดลองการเก็บ stack อากาศดูคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บเฮ้ยได้ว่ะ ปั๊บนี่แล้วก็หลบ skill โชว์น้องหนูไปเหมือนว่าถ้าจะเก็บ stack กลางอากาศให้ได้ตอนต้นเกมเนี่ยมันต้องลด cooldown ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่ได้นะคุณผู้ชมคือ stack มันจะหายก่อนนะครับบัตเตอร์ไฟมาแรงตัว นี่อุ้ยตายนะตายนะไม่กลับตายผมบอกคุณแค่นี้ว่าไม่กลับคุณตายแค่ไหนน้องอยู่ที่พวกคิดว่าเนี่ยอู้อยู่นี่เหรอฮะมึงมึงอยู่นี่เหรอป๊อปมันมีโล่มันมีโล่เด้งมาจากไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชมแล้วติดกู cooldown เร็วมากอันนั้นนั่นนี่ปุ๊บ โอ้โห มึงโล่ มึงเอาโล่มาจากไหนวะเพื่อนฮะ คือเป็น skill ติดตัวของบัตเตอร์ไฟคุณผู้ชมทำไมมันมีโล่วะสวัสดีจ้าเอออยู่นี่ดิอยู่อยู่อยู่นี่นะจ๊ะ ไม่ตาย เลือดแม่งเลือดนิดเดียวมันไม่ตายได้ไงครับไปเลยเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวแล้วตัดเลือดพี่มาแล้วไงแล้วตัดเลือดพี่มาแล้วไงสับไม่โดนเลยกูตอนนี้คือเราลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณผู้ชมถ้ารวมกับรองเท้าอีกสองข้างนะครับมาเดมาเดแล้วกูดักแล้วกูดักแล้วมีปูมีปูให้เราเก็บ stack คุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหปึ๊บปึ๊บไงปึ๊บปึ๊บฟันตึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ultimate ultimate ยังไงอะเอามาดิเอามั่ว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 เหรอมั่วเหรอมั่วเหรอมั่ว นี่ อุ้ย ระวังคุณผู้ชมระวังถ้าเราโดนกระสุนนาวิวนี่คือตายนะคุณผู้ชมได้ยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้งึกงักจังหวะนี้งึกงักเอาเอาละครับเอาละครับ โอ้เอาเฮ้ยบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟโอ้โหแล้วบัตไม่ตายโอ้ เหลือนิดเดียวเหลือเชื่อมึงเลยบัง วับนี่ไงนี่ไง แล้วอันเลนมันพิมพ์อะไรวะนะอ่าน้องคิดว่าน้องหนีเราทั้งคู่ มันรอดได้ไงคุณผู้ชมคุณผู้ชมตอบผมดิว่ามันรอดได้ยังไงฮะผมไม่เข้าใจ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้คือเราน่าจะขายรองเท้าได้แล้วนะครับเพราะว่าผมออกไอเว ไอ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 ชื่ออะไรวะ Star of Longinus ป่ะคุณผู้ชมนั่นแหละมันมีลด cooldown นะคุณผู้ชมนี่คือเราขายรองเท้าทิ้งแล้วนะครับแล้วเลนล่างกูเราไปหารอก่อนอุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ยอุ้ยมีมอนมีมอนให้ฟาร์ม stack อย่างงี้ก็เสร็จดีอ้าวเอาไม่อยู่นี่เหรออยู่ไหนวะฮะ กลับก่อนอย่าเพิ่งผู้ชมโชว์ดูเจ้าเจ้าเจ้าวันนี้เจ้าวันนี้เจ้าเจ้าวันนี้ช็อตช็อตโปปึ๊บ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 โอ้โหแล้วกูไม่ได้ นี่แล้วกูลง carry ให้ไงเจ้าวันนี้ยังไงต้นแมงพ่อคิดว่ารอดเหรอฮะโอ้โหแม่งแฟดหนีไงน้องแล้วบัตเตอร์ไฟเลนกลางคุณผู้ชมแล้วกูขอขอสับหน่อยนะ ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยสับต้นไม้ไม่เข้าเลยทำไมวะบัตเตอร์ไฟมาดิมาดิมันก็มาอ้าวไม่กลับไม่ไม่ไม่กลับเลยฮะโอ้วับนี่ไง ฮะปั๊บ ปั๊บโอเค รอมีคนมาแล้วอุ้ยโอ้โห เตียวเซียนกูโดนลุมสกรรมมึงทำเตียวเซียนกูเหรอหืมแรงแรงบอกเลยว่า ulti บวกกับบัฟดากอนนี่บอกเลยว่าโคตรโหดอุ้ย เตียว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 เซียนเขาบอกว่าอย่าลุมอย่าลุมนี่ มาดิมึงก็มาดิกูฟาร์มรัวๆวันนี้อามาแล้วเจ้าวันนี้สับปอบที่บริยูเอาละครับเจ้าวันนี้เจ้าวันนี้ยังไงครับเจ้าวันนี้ยังไงครับเอาเอาเอาละครับควานคิวควานคิวมีกระคิวมีคิวหรือเปล่ามีคิว โอ้โหเซบตังโอ้ มาดีมาดีมาดีอุ้ยกลัวกลัวกลัวเพื่อนถอยถอยเพื่อนถอยด่วนเลยกูเกือบตายแล้วเพื่อนอ้าวแล้วบัตเตอร์ไฟมันบัตเตอร์ไฟมันไม่กลับเลยโอ้โหแล้วแม่งสับหนีทันไงโอ้ mega เลยเหรอโอ้ธรรมดานะไอ้นั้น mega นี่คือผมได้ทุกตายอยู่แล้วนะคุณผู้ชมอันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะครับสำหรับผมผมจะพยายามไม่ตายนะคุณผู้ชมนะผมจะพยายามไม่ตายเอ้ยมึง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 ห้าวมึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอฮะฮะอย่าห้าวได้ป่ะไม่ชอบอ่ะ แล้วไปไหนจ้าแล้วกูตามสุด นิดเดียวคุณผู้ชมนิดเดียวเองอ้าวต้นไม้ก็อุ้ยเจ็บเจ็บ โอ้โห เกือบกูเกือบเลย โดนต้นไม้ตบบ้องหูคุณผู้ชมเกือบกลับไม่ทันนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เก็บสเต็กอากาศคุณผู้ชมและช็อตนี้กูจะพุ่งไปฟันแค่แหละปั๊บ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 นี่ เอาว่ะคุณผู้ชมถือว่าเราได้ carry เขานะครับแต่เขาแต่เขาก็ได้ carry เราเหมือนกันนะครับผมรอคุณผู้ชมดักไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เหรอฮะฮะฮะ มาดิมาดิมาดิมาได้กูกลับร่างเอาโชว์กลับไหมฮะไม่มึงมึงมึงไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอ คือมันมันคุณผู้ชมคือถ้า Murad มีพวกมีมีพวกแบบมีพวก stack พวกอุ้ยติดอ่างคือ Murad เนี่ยถ้ามีพวกแบบ stack ฟาร์มพวกเนี้ยคือมันจะ happy มากเลยคุณผู้ชมมันจะเป็นสวรรค์ของ Murad มากนะ แม่งวิ่งกูโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายโอ้โห กูตาย โอ้โหดวงกูเนาะเฮ้ย เขาพูดอะไรวะคุณผู้ชม เหมือนว่าฝั่งเรานี้จะมีการ call เกมอยู่นะคุณผู้ชมแต่เมื่อเสียงเขาเบามากนะครับคือคุณผู้ชมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนที่ผมอัดเนี่ยคือมันได้ยินเสียงเบาๆมากนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ฟังที่เขาพูดแล้วกันนะครับเขาอาจกำลังจะด่าผมอยู่นะครับโดยที่ผมไม่รู้ตัวนะครับผมช่วงวันนี้เล่นการโดนผมหมดนะช่วงนี้เล่นการตายหมดนะอย่าพี่ไม่ได้ขู่นะพี่ไม่ได้ขู่นะพี่ไม่ได้ขู่นะจ๊ะมึงแค่กูเอา carry ก่อนเลยกูเอา carry ก่อนเลยมึงก็มาดัดแดงกูมานะดัดแดงกูมาแล้วนะยังไงอะ <laughs> อันเลนอันเลนกูเป็นอะไรวะเนี่ยเอายังไงอะยังไงยังไงฮะโอ้โหไม่ตายสักตัว มันไม่ตายสักตัวเลยคุณผู้ชมอ้าวแล้ววีล่าวีล่าสวัสดีจ้า นี่ อ๋อกูนี่เก่งจัดเลยแบบคุณผู้ชมอะไรพี่กำลังไปหาอย่าเพิ่งสับปั๊บปั๊บซึบปึ๊บยังไง ulti ulti โอ้โหเน็ตโอ้โห เน็ตกู โอ้ยกูเหลือจะเชื่อมึงไหมล่ะตอนกูตีมอนมอนมอนป่าเนี่ยคือเน็ตโอ้โหไหลปื้ดเลยพอกูไปตีคนนี่โอ้โหเน็ตกูสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยหกสิบกูเหลือเชื่อสวยเพื่อนเอาดักเอาดักโอเคสวย มากูให้หมดอะตอนนี้อ่าเฮ้ลาบิวเจอกูแน่ลาบิวอ้าวแล้ววีล่าวีล่าสวัสดีจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิบหายละโอ้โห คุณผู้ชมตัดออกช็อตนี้เมื่อกี้คือผมต่อให้นะคุณผู้ชมผมจะดูทีมว่าถ้าทีมไม่มีผมมันจะมีกันมันจะอะไรเกิดขึ้นคุณผู้ชมเฮ้ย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 โอ้โหดูดิแวนเขาหนึ่งสามคุณผู้ชมเอาเรื่องไหมล่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยอันเลนจังหวะนี้ยังไงวะ <laughs> ซีจะไม่ทนคุณผู้ชมตอนนี้พี่ซีของเราไปแล้วครับคุณซีเงี้ยคุณซีเราเอาละครับภารกิจนี้ตีไปตีป้อมเลยโอ้ยมึงตีมึงตีอากาศเออเออนั่นแหละเออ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 เรียบร้อยคุณผู้ชมได้จบไปแล้วนะครับโอเค สวยแบบพี่ซีต้องอย่างนี้ดิวะ อย่างมันนะตอนนี้แม่งมันชิบหายคุณผู้ชมตอนนี้ไอเทมก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็ความ damage อุ้ยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม damage เกือบสองแสน <laughs> อย่างเยอะคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมสรุปเลยนะครับ Murad ออกรองเท้าลด cooldown สองข้างตอนต้นเกมเนี่ยถือว่าดีนะครับแต่ว่าถ้าออกเสร็จแล้วเนี่ยควรจะออกไอ้สร้อยสีแดงๆนะคุณผู้ชมออกสร้อยนั้นอีกอันหนึ่งนะคุณผู้ชมเพราะว่าลด cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเก็บ stack กลางอากาศยังไม่ได้นะคุณผู้ชมมันต้องสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคุณผู้ชมมันจะทำให้ Murad ช่วงต้นเกมเนี่ยใช้ ulti ได้บ่อยยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมคลิปนี้คงไว้เพียงนี้นะครับผมใครอยากลองก็ไปลองได้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปกันคุณผู้ชมตอนนี้พายุเข้าขออนุญาตไปเก็บผ้ากันนะคุณผู้ชม let's go.